สวัสดีครับ ก็เช้านี้คลิปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีนะชลบุรี <coughs> ก็ประทานอภัยนิดนึงพอดีเสียงแห้ง เร่งทำงานหนักไปหน่อย เร่งงานหนักพอดีไม่ได้เป็นไข้นะแต่ว่าเจ็บคอ ขออภัยด้วยนะวันนี้อาจจะเสียงฟังแล้วไม่ค่อย ชัดสักเท่าไหร่นะ <coughs> ตรงนี้เขาเรียกบ้านอะไรหนองมะนาวไหม บ้านหนองมะนาวใช่ไหม ตำบลเกาะจันทร์อำเภอเกาะจันทร์นะครับ <coughs> ก็เมื่อวานผมถึงที่แล้วนะเมื่อวานถึงที่แล้วก็ ทำคลิปไปดูไปแล้วล่ะ แต่วันนี้ เริ่มปฏิบัติงานแล้ว <coughs> นะครับเริ่มปฏิบัติงานแล้วก็ รถเดิมเป็นล็อกกี้นะ เป็นล็อกกี้26นะ ตัวนี้ล็อกกี้แต่ไส้ในเป็น26นะเป็น6ไอ้นี่ <coughs> 6 HE 6 HE เทอร์โบอินเตอร์นะ ชุดนี้เขาก็ขายนะชุดนี้เขาขายใครสนใจก็ ลองทักมาดูได้ขายนะ 6 HE เทอร์โบอินเตอร์นะเกียร์อีตันเป็นเกียร์อีตันนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็เดี๋ยวพาดู ไปดูกันเลยดีกว่านะ นี่นะอันนี้หัวที่จะใส่ใหม่นะเป็นซีรีส์700นะครับ เมื่อวานก็ปล่อย teaser ไปหน่อยหนึ่งแล้วนะ ปล่อย teaser ไปนิดหนึ่งแล้วอันนี้ก็วันนี้ให้ดูเต็มๆเลยนะ <coughs> นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะ ตัวนี้มาของแต่งอลังการเลย ของแต่งอลังการเลยนะ ใช้เป็น7เกียร์ธรรมดานะ7เกียร์เดินหน้ารวมเกียร์ถอยหลังเป็น8เกียร์นะครับ แล้วก็เหมือนเดิม <coughs> ทำซีรีส์700คันหน้าต้องเปลี่ยนนะอันนี้คันหน้าซีรีส์700นะ รูสะดือจะได้อยู่ประมาณ31นิ้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะน่าจะใช่ อันนี้ก็เป็นหัว เครื่องเกียร์นะไม่ได้หัวอย่างเดียวนะ หัวเครื่องเกียร์เกียร์อยู่นู่น ชุดแต่งมาอลังการแบบนี้เลย อันนี้มาจากญี่ปุ่นนะชุดแต่งแท้นะ เครื่องก็เป็นยูโร5เหมือนเดิมนะE13C 380แรงนะเดี๋ยว remap ไปแล้วก็ตก400กว่าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะเอาชุดนี้ใส่เจ้าล็อกกี้นี่นะ ล็อกกี้วันนี้งานวันแรกวันนี้วันศุกร์ <coughs> วันนี้วันศุกร์ที่21 เดือนกุมภานะเดือนกุมภา68โอ้ยดูท่อไอเสียเนี่ย
ไก่แล้วมันแพง
แทนฉมวกได้เลยเนี่ย นี่นะไม่เกียร์อีตันตรงรุ่นมาเลยนะเกียร์อีตันห้างนะ เครื่องเป็น26เทอร์โบอินเตอร์นะ เดี๋ยวยกหัวให้ดูกัน นี่เลย26ลูกค้าขายหมดนะ ขายนะครับ
ช่วยร้องทีนึง
ลูกค้าขาย เทอร์โบอินเตอร์ <coughs> ผมเจ็บคอนะ
แล้วก็
ตัวนี้เป็นปั๊มใหญ่นะเป็นปั๊มใหญ่
ตีอย่างนี้เลย
ตูดไฟฟ้านะไอ
แล้วก็ลง
ตัดแม่งเลยมั้ง
เป็นตูดไฟฟ้าแล้วก็เป็นคันเร่งสาย
ตัดแม่งเลยมั้ง
ตัวนี้26นะ
สาย
ใช่ปะ
สาย
ก็ใครสนใจก็ลอง <coughs> ดูได้นะ
จงเห็นยังอ่ะ
แต่หัวเก๋งมันก็
ดึงไม่ลงมันดึงไม่ลง
ผุนะผุตามบางโคนอย่างเงี้ย พื้นล่างสองพื้นนี่ผุหมดเลยนะ หัวเก๋งค่อนข้างที่จะบางแล้วผมดูจากตานะผุเยอะผุเยอะมากเลย นะครับ เผื่อมีใครสนใจนะเผื่อมีใครสนใจ นี้นะที่ประกาศนะวันที่21เดือนกุมภานะ2568นะครับ ชุดนี้นะ ใครสนใจลองดูได้นะครับก็ แล้วก็เดี๋ยวรอชมงานนะคันนี้ก็ตั้งเป้าไว้6วันนะ6วัน เดี๋ยวมาดูว่า6วันนี้ <coughs> จะเสร็จไหม นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะ ก็ <coughs> ฝากผลงานกันไปด้วยนะแล้วก็รอติดตามชมหัวนี้แล้วกันนะ ว่าจะออกมาหล่อสวยเท่จระเข้ฟาดหางหรือเปล่านะครับก็คลิปนี้ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม